สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีกระบะเข้ามาใหม่นะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบกระบะ Highlander นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับคันนี้เป็น Isuzu Dmax นะครับ 1.9Z นะครับปี 2018 เป็นสีบรอนซ์เงิน สวยๆนะครับคันนี้เลขไมล์ 120,000 นะครับ 120,000 นะครับคันนี้รถปี 18 กับราคา 499,000 บาทนะครับเป็นตัว Space Cab นะครับเป็นแคปเปิดได้นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากหารถตัวเตี้ยนะครับแล้วก็เป็นแคปเปิดได้นะครับเอาไว้ต่อยอดธุรกิจก็คันนี้เลยนะหน้าหล่อๆปี 18 นะครับมันจะเชนตัวกระจังนะครับมันจะปรับเปลี่ยนตัวกระจังหน้าและไฟหน้า นะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนนะ แม็กก็เป็น 5 ก้านนะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้านะยางดันลอป นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ราคา 499 นะครับดูชุดช่วงล่างนะครับเดิมๆ นะครับโช้คอัพคอยสปริงอะไรต่างๆไม่มีขึ้นสนิมเลยนะดูเนื้อสี บางๆนะครับเป็นตัว Space Cab นะครับ 1.9Z ตัวเตี้ยนะ ก็คือจริงๆเป็นตัวเกือบท็อปแล้วนะสำหรับรถที่เป็นตัวเตี้ยนะกระจกมองข้างนะครับ หูช้างเป็นสีดำตรงนี้เป็นสีบรอนซ์ตรงปลายมีไฟเลี้ยว นะครับคันนี้ติดฟิล์มเบอร์ประมาณ 40 นะครับแล้วก็กระจกก็เป็นอีซูแท้ ทุกบานนะครับเนี่ยสีเดิมๆนะครับคันนี้เป็น 1.9Z นะครับให้ดูรอบคันกันก่อนนะ ด้านหลังมีกระจกไล่ฟงไล่ฝ้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับรถปี 2018 เกียร์ manual 6 speed นะครับสีบรอนซ์นะราคา 499 นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ โหยสวยจริงนะเป็นตัวเตี้ยที่ต้องบอกว่า เดิมทั้งคันนะไฟท้ายดวงบนเป็น LED นะครับด้านล่างก็จะเป็นหลอดไส้นะ โลโก้ Isuzu D-Max ครบทุกจุดนะครับกันชนด้านหลังเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นสแตนเลสหุ้มสีดำ นะเป็นสแตนเลสแบบแข็งๆตรงนี้เป็นสีดำ นะครับ ชุดช่วงล่างด้านล่างล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ เพลาแหนบท่อทงเทงเดิมหมดนะครับ ต้องบอกว่าดอกยางทุ่มๆนะรถสวยๆแบบนี้ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ มือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีบรอนซ์ นะคันนี้เป็น 1.9Z DDI Blue Power นะครับเป็นตัวเตี้ยนะ ปกติไม่ค่อยเห็นนะรถที่เป็นกระบะตัวเตี้ยและเป็น 1.9Z เนาะ นะครับส่วนใหญ่จะมีแต่ตัว S นะครับ นี่เป็น 1.9Z ปี 18 นะครับราคา 499 คันนี้นะ Isuzu D-Max นะครับสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับเดิมๆ แม็กไลเนอร์ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมนะครับก็จะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะเพราะว่าเป็นรถที่ส่วนใหญ่เอาไว้แบบใช้ขายของนี้นะรถที่เป็นแคป นะครับ กระบะอะไรก็เดิมๆหมดเลยรอยเม็ดอาร์ครอยจุดพับอะไรต่างๆนะครับ ใครสนใจนะครับรถคันนี้ก็สามารถจับจองทางออนไลน์ได้เลยนะครับโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับ 062-640-7776 นะครับเดี๋ยวผม add ไลน์นะครับแล้วก็ส่งรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับลูกค้าสามารถจองทางออนไลน์แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เราก็อยู่ต่างจังหวัดกันซะเยอะนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะไปเซ็นให้ถึงบ้านนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับทั่วไทยเลยนะเรามีเจ้าหน้าที่พร้อมบริการนะครับ ด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับแม็กก็เป็น5ก้านนะครับ เป็น5ก้านคู่นะครับคัสซีเดิมๆนะครับดูตรงดูท่อนะท่อพงท่อพักอะไรเดิมๆยังอยู่หมดเลย นะครับคันนี้สวยมากนะเป็นตัว Space Cab แคปเปิดได้นะครับแคปของ Isuzu ค่อนข้างกว้าง นะครับด้านหน้าก็จะเป็นหน้าปี18หล่อๆกันเลยนะครับคันนี้ก็กระจังโครเมียมนะครับไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้ว นะครับแล้วมี daytime ด้านล่าง เนี่ยมี daytime ตรงนี้เป็น daytime นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่นี่นะครับอันนี้เป็นไฟดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ตัดคิ้วโครเมียมมาสวยๆเลยนะครับรถปี 2018 ราคา 499 นะครับคันนี้ไมล์ 120,000 นะมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเป็นตัว 1.9Z ทะเบียน 1822 นะครับได้รถเดิมๆสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่นะครับหลังคาไม่มีผุ นะครับเมื่อสักครู่ที่กรุงเทพก็ฝนตกอีกแล้ว นะเพิ่งหยุดไปนะครับ นี่จะได้เป็น กระจกไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับ บานคนขับเป็นออโต้นะครับบานคนนั่งเป็นไฟฟ้าปกติ นะครับประตูอะไรก็เดิมๆหมดเลยนะครับจุดเม็ดอาร์ค ต่างๆนะครับทุกอย่างคงเดิม นะครับเพราะว่ารถเราตรวจประวัติก่อนซื้ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับไว้ใจเราได้นะบริษัทเพชรยนต์เดือนหนึ่งเราขาย100กว่าคัน นะครับเดือนหนึ่งเราขาย100กว่าคันส่งต่างจังหวัดซะเกินประมาณ 70% นะลูกค้าในกรุงเทพก็จะมีประมาณ 40 50 30% ประมาณนี้ นะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดแล้วรถต่างจังหวัดราคาค่อนข้างสูง นะครับเขาก็เลือกที่จะซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ในกรุงเทพนะครับของเราเป็น มีเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มรถมือสองนะครับเป็นกลุ่มมินบุรีนั่นเองนะก็มีบริษัทเข้าร่วม30กว่าบริษัทที่ขายรถยนต์มือสองนะครับบริษัทเพชรยนต์ก็ติด1ใน3ทุกปีนะครับ ปกติเราจะอยู่ที่2เพราะว่าที่1เขามีหลายสาขานะครับบริษัทเพชรยนต์เรามี2สาขาแต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ใกล้กันแล้วสาขา2มันเล็กนะครับสาขาใหญ่รถเต็ม ที่ผมอยู่นี่ก็คือสาขาใหญ่นะ ตัววิทยุตัวนี้เป็นวิทยุติดรถนะครับต้องบอกว่าเสียงคมชัดมากวิทยุตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับแล้วก็บลูทูธกับมือถือ iPhone Android ได้หมด นะครับแอร์เป็น manual นะครับแอร์เป็น manual ใช้งานง่ายเลยนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed เดี๋ยวตรงนี้เราอาจจะต้องเก็บงานหัวเกียร์ให้ใหม่นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับคอนโซลตรงกลางเป็นสีดำ ที่เท้าแขนเป็นหนังนะครับเดินด้ายคู่มาแบบนี้ นะครับ ช่องเก็บซ่อนตังเมียเยอะเลย นะครับ เบาะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับ ติดรถมาเลยนะ หลังคาก็ใหม่ๆแบบนี้ นะครับ ตัวแคปเปิดมานะครับ ก็จะมีเบาะด้านหลังนะครับ มีเบาะ รองนั่งตรงนี้แล้วก็มีที่พิงหลังนะครับ แต่ห้องโดยสารในแคปกว้างนะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ เป็น 1.9Z ปี 2018 นะ นานๆเข้ามาทีนะครับสำหรับใครที่อยากหารถกระบะตัวเตี้ยไว้ใช้งานนะ ก็รีบตัดสินใจได้เลยนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมๆในซอกแคป นะครับ จะเห็นได้ว่ารถ ไม่มีการโดนกระแทกมาแต่อย่างใดนะ เพราะว่ารถ ถ้ารถมีอุบัติเหตุนะครับ หรือว่ารถ โดนชนจากด้านข้างเข้าถึงตัวถังบอดี้ตัวรถที่เป็นโครงสร้างเหล็ก เพชรยนต์จะไม่ซื้อเข้ามานะครับ เพราะว่าเราขายรถคัดเกรดอยู่แล้วนะครับ จริงๆผมเข้าใจนะว่ารถที่อื่น ขายราคาต่ำกว่า แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเอารถที่โดนมาหรืออะไรมาอย่างเงี้ยครับ มาขาย แต่ของเรา นิดเดียวเราก็ไม่เอานะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพ นะในระยะยาวนะครับ ถ้าใครได้ซื้อรถเพชรยนต์ไปแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่ารถของเราคุณภาพดีทุกคัน นะครับ อันนี้เป็นฝาโปร่งและห้องเครื่องของ 1.9Z นะปี 18 คันนี้นะ แผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับ ที่อยู่ด้านหน้า นะไม่มียังไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะว่าอย่างเงี้ยบางท่านลูกค้าก็จะชอบแบบนี้ที่มันดูเป็นเรียวๆนะครับ แล้วก็เป็นของจริง นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ รอยอาร์คอยู่ครบสีเสือต่างๆนะครับ สติกเกอร์ครบทุกจุด นะครับ สวยมากคันนี้นะ ราคา 499,000 บาทนะครับ ถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8-9 พัน นะเนี่ยหัวน็อตเดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมหมด คันนี้ก็ ด้านแก้มข้างก็ เดิมๆนะครับ มีแต่เหล็ก นะครับแผ่นเพจอยู่ครบหมด นี่เลยแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตแห้งลูกใหญ่นะของยูซ่า นะครับ ในนี้มันก็จะมีกล่องฟิวส์ไว้ตัดไฟ บางทีเกิดการ spark ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะตัดไฟ เพราะรถส่วนใหญ่มันใช้ระบบไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับ คานเดิมนะครับ จุดแต้มสีนะครับ คานหน้าเดิม เดิมหมดนะครับส่องลงไปข้างล่างก็เห็นนะครับรถไม่มีแกะไม่มีไขรถปี 18 นะครับ ราคา 499,000 บาทนะครับ คันนี้ Isuzu D-Max 1.9Z นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเนี่ย เหล็กทางนั้นนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับรถคันนี้ต้องบอกว่าสภาพเดิมนะครับ ท่อพงท่อพัก catalytic ทุกอย่างอยู่ครบห้องเครื่องแห้งสนิท นะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเลยเทอร์โบเดิมนะครับ จุด mark แต้มสีเดิมยังอยู่ ยังไงก็ต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Isuzu D-Max 1.9Z นะครับ ตัว Space Cab ปี 2018 คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ผมเนสเพชรยนต์นะครับ 0626407776 นะครับ กระบะทำกินนะครับ ไม่ฟินได้ไงนะครับ ขอบคุณครับ